แม่น้องมาแตวทนไม่ไหวบอกชาวเน็ตเลิกเสือกอหลังถูกวิจารณ์การเลี้ยงลูก เรียกได้ว่าแฟนคลับหลายคนคงรู้จักคุณแม่น้องมาแตวหรือม้าหมวยมาแตว ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลน้องมาแตวเด็กป่วยออทิสติกที่โด่งดังในโลกติ๊กต็อกล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงกรณีที่ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์คลิปที่คุณแม่และคุณลูกแสดงความรัก ต่อกันเป็นมีภาพบางช่วงที่น้องอ้อนแม่ที่มีการจุ๊บกันจนชาวเน็ตเกิดความไม่สบายใจ กลายเป็นดราม่าขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงดราม่าแสดงความรักต่อลูกเกินงามว่าที่บ้านนี้จูบหอมกันเป็นเรื่องปกติตั้งแต่รุ่นอาม่าแม่หมวยมาแตวและล่าสุดแม่น้องมาแตวนั้นก็ทนไม่ไหวบอกชาวเน็ตเลิกเสือกอ หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์การเลี้ยงลูกโดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าแม่ทนไม่ไหวแล้ววุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเหลือเกิน เป็นอะไรมากไหมเลี้ยงลูกฉันมาตั้งแต่เด็กจนโตเหรอถึงเก่งกันหมดเลิกเสือกค่ะจบนะ และโพสต์อีกครั้งว่าลงคลิปร้องเพลงยังดราม่าในติ๊กต็อกแปลกนะทำอะไรก็มีแต่คนสนใจ ขอบคุณนะคะไม่โกรธนะแต่ตลก